เอ้ยอย่าไปทำรถน้ำว้ายตายแล้วโอ้ ว้ายไม่ โอเค วางได้ ไหนยกขึ้นที่เป็นยังไง อะดา
ขาดไปเลยครับ
หักไปเลย
ไม่เป็นไรก็ได้
ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่
ต้นติดเลยมันไม่ลงหรือแม่
เอาใหม่ครับ อ่ะตักมา
แม่ก็จะทำอะไรให้ดู
ทำเป็นกำแพงเลยเนาะ
ที่จะความนานา
โอเค คว่ำเลย
ทำไม่รู้ตาปะดูสิ
ตามันอยู่ข้างล่างแล้ว
กดแล้ว
ขออีกนิดนึง พอหรือยังครับ
ยางโดยอันนี้ก่อน
อุ้ยนี่มันหนักเกินไป ขออีกที <laughs> ได้ยังครับ โอเค
แล้วคอลูกต้องคอแรงๆวันนี้
ครับ
ตัวนี้มันหนักเกินลูกใส่หนักเกินอ่ะ
เหรอครับ น้องสร้างอะไรครับ เป็นกำแพงเลย
หมดแล้ว
อ๋อ โอเคได้เลย ต่อไป Breaking Ball ทำงานหรือยังครับ
ทำงานแล้ว
โอเค Breaking Ball ทำงานเลย เราจะสร้างถนนกันใช่ไหม ตุ่ม
ทำแบบนี้
โอ้ Breaking Ball ทำงานแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ มันทำลายกำแพงแล้วครับ กำแพงภูเขา กำแพงดิน ว้าว
เมื่อกี้ภูเขาให้ไหม ทำไมมันคัดเหนื่อยล่ะแม่เอาระบบบ้าง
ต่อไปรถบดจะมาทำงานบ้าง เราจะทำถนนนะครับ
โดโดแล้วนะ
รถบดทำงานครับ
เอา
หมดเวลาพักเหนื่อยแล้ว
ตามไม่ติด
สตาร์ทไม่ติดน้ำมันหมดเหรอครับ
ใช่
ไหนดู
ช้ามาก
ช้ามากเลยต้องทำยังไงดี
เดินก็เดินน้ำมันหน่อยค่ะกเวเตอร์
อ่าเดี๋ยว excavator มาช่วยเติมน้ำมันให
เติมเอาที่ตัดเติมน้ำมันตัวนี้ครับตัวนี้ตัวตรงบงหมดเลยครับ
้ โอเค
บินบินสตาร์ทออนแล้ว
ไปทำงานได้ ค่อยๆทำครับ ถนนจะได้สวยๆ ไปตามทางเลยครับ ไปให้สุดทางเลยนะ
ก็ทำแบบนี้ด้วย
อีกรอบหนึ่งครับ
ก็ถอยหลังถอยหลัง
อาถอยหลัง
เดินหน้าเดินหน้า รถโรบอททำไมเองนะแม่ เข้าให้เข้าตรงไหนครับ
เข้าทางนี้เลยครับ เข้าไปเลยครับ ตามทางเลยครับ
ยังไงฉันจะฉีดน้ำด้วยนะ
ฉีดเลย ต้องเดินหน้าไปอีกครับ เดินหน้าไปอีก ฉีดเลย ฉีดอีก เยอะๆเลยครับ
กดน้ำก่อนนะครับว่ามันหมดไหม ยังเลยครับขอไปก่อนนะครับ
ลงมือเดวินไหมไหนดูชี้หน่อย
แม่ฝนตกใส่ รถใส่รถ นี่ฝนตกแล้วฝนตกฝนตก
โอ้ตัวอะไรมันกำลังเดินมา โหมันเดินตามทางเลย อ้า ก็อดซิลล่ามันพัง excavator ไปแล้ว มันจะพังถนนที่ดาวินสร้างหรือเปล่า
แม่ดูรอยเท้าคุณซิล่ามันสิ
โห รอยเท้ามันใหญ่ด้วย ตุ่ม ตุ่มโอ้โหถนนพังหมดเลยว้า มันทำลายรถด้วยทุกคนพังไปหมดแล้ว อ้า โอ้ยรถพัง อ้ายมันอาละวาดครับเพื่อนๆข้าวของพังไปหมดเลย เอ้ยอย่าไปทำรถน้ำว้ายตายแล้วโอ้โห รถคว่ำไปสองคันเลยครับ มันโหดร้ายมากโอ้มันจะพ่นไฟไหมครับ ว้ายน่า
ไฟใส่ใจแม่
สุดเลย
พูดใส่
ไหนทำท่าน่ากลัวทำไงครับ อย่าแอด้วยสิ
เอ๊ะ ที่ทำไมรถที่เรามาแอบจานจังอ่ะ
ไหนพ่นไฟอีกทีนึงสิพ่นไฟ